ครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับหนุน Channel จะพาเรามา ประกอบนะครับ ลำโพงหรือว่า ต่อสายลำโพง ใส่กระจังหน้ารถนะครับ นะครับ ก็มีในเรื่องของกล่อง <coughs> หรือว่าฝาครอบนะครับ ฝาครอบด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพลาสติก ลักษณะนี้นะครับ ความหนาของพลาสติกตรง นี้ก็ ประมาณสักหกมิลนะครับ พอมีการเจาะรูตรงจุดนี้นะครับ เพื่อ เอาสายไฟนะครับ ออกนะครับ ไปด้านหลังนะครับ ครับก็อันนี้ก็แปดนิ้วนะครับ ที่ผมจะใส่กระจังหน้ารถนะครับ ครับทีนี้เรามา ดูขั้นตอน การ ต่อนะครับ หรือบัด บัดจีสายนะครับ บัดจีสายไฟนะครับ อ่า ครับ เสร็จไปแล้วเส้นหนึ่งเส้นที่สองนะครับ ก็มีลักษณะทำปม หรือว่าทำด้าน หัวสายไฟนะครับพันให้แน่นๆก่อน แล้วก็ จิ้มเข้าในท่อไอตัวรูเลยนะครับ อันนี้เราต้องการ ให้แน่นหนาทุก ทุกไอ เส้นได้ลวดทองแดงนะครับ เลยต้องใส่ในลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ มีความสวยงามไหมมือสมัครเล่นนะครับบัด บัดจีมือสมัครเล่นดูนะครับ รอยบัดจีมือสมัครเล่น เป็นไงครับ เนี่ยนะครับสุดยอดเลยการรุดยากนะครับ ก็ เอามา ใส่ ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้อง ก่อนที่จะเอามาใส่ต้อง เทปพัน สายไฟก่อนนะครับ ตัวหลอดยางนะครับ ผมก็เลยต้องใช้แบบนี้เอา ใช้เทปพันสายไฟเอานะครับ พันไม่ให้มันขึ้นขี้เกลือนะครับ กับขั้ว ที่เราเชื่อมเข้าไปติดกับตัว ฉนวนของลำโพงนะครับ ดึงออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ทำการพันทั้งสองข้างนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือป้องกัน ภาษา บ้านๆเราก็คือขี้เกลือนะครับขี้เกลือจาก สายไฟกับรอยรอยที่เราเชื่อมออกนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่มีปลอกปลอกยางสวมนะครับ ที่ว่า ปลอกยางที่ตัวย่นนะครับปลอกยางที่ ย่นนะครับ ที่เราเอาใช้พวกไฟลนนะครับเปลวไฟลนเราก็ใช้แบบนี้ได้นะครับ ครับทีนี้ก็ ใส่เข้าใน กล่องนี้ได้เลยนะครับหรือฝาครอบสีดำนี้ได้ขันให้มันครบครบสี่ตัวนะครับเดี๋ยว ถ้าไม่ครบสี่ตัวนะครับมันมีโอกาสที่จะพอเวลาเราขับรถนะครับ โดนหลุมหรือตกหลุมอะไร มีโอกาสกระแทกแล้วหลุดได้นะครับ ขันให้แน่นนะครับ รับประกันคุณภาพนะครับว่าโป๊กแน่นอน เสียงดังฟังชัดเคยใส่นะครับหกนิ้ว มันเสียงมันแหลม ผมก็เลย เอาแปดนิ้วมาใส่ เสียงมันไม่กังวานนะครับแปดนิ้วเสียงกังวาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรวจสอบอีกรอบ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูขั้นตอนต่อไปติดตั้งหน้ากระจังรถนะครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับ ก็มาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับก็คือขั้นตอนที่เรา ไปได้เหล็ก เขาเรียกว่าเหล็กที่เป็นรูนะครับก็ไปซื้อตาม พวกร้านก่อสร้างนะครับเขาจะมีเหล็กในลักษณะเป็นรูในลักษณะนี้นะครับ ก็ถ้ายาวก็น่าจะประมาณสักยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเซนนะครับ น่าจะประมาณนี้ครับตามดูนะครับ ความหนานะครับความหนานี่ก็ประมาณสัก มิล ประมาณสองมิลนะครับแต่รูเนี่ยอยู่ที่แปดมิลนะครับ นี่ก็เอามา ยึดกับตัว ฝาไอตัวครอบลำโพงนะครับ ตอนนี้อันนู้นก็ยึดเสร็จแล้วนะครับอีกคันหนึ่งนะครับ ส่วนที่ยึดเสร็จแล้วก็คือตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับยึดยึดไปเสร็จแล้วเนี่ย แต่ทีนี้ก็รอในเรื่องของการติดตั้งนะครับ แล้วไปติดตั้งใส่หน้ากระจังรถนะครับ ตอนนี้ก็ ทำประกอบในเรื่องของตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็จะได้ไปติดตั้ง นะครับ อันนี้อีก ส่วนหนึ่งนะครับที่อยาก ให้พี่ๆน้องๆที่คน ชอบเครื่องเสียงนะครับ อยากจะให้มันมีเสียงดงเสียงดังนะครับ ใน หน้ากระจังรถก็นี่แหละครับกำลังทำอยู่นะครับ อันนี้เหล็กเส้นผมซื้อมาทั้งหมด หกเส้นนะครับ ที่จะเอามายึดกับตัว รถโครงรถนะครับ แล้วตอนยึดเนี่ยต้องไปดูว่าจะยึดใส่ ตรงจุดไหนบ้างนะครับแต่ที่ดูแล้วก็ ตรง ไอ้ หน้ากระจังรถมันจะมีตรงแฝนแต่นะครับที่ตัวยึด แต่ไว้ตรงจุดนั้นอะที่ผมจะยึดใส่ตรงรูด้าน นี้นะครับ อีกรูมุมหนึ่งก็ หาจุดยึดใส่ไว้นะครับ ตอนนี้ ยังไม่รู้ว่าจะเอาเข้าในลักษณะไหนได้นะครับแต่ผมก็ได้ซื้อน็อตไว้ละ เนี่ยครับน็อต น็อตก็เป็นน็อต M เอ็ม หก นะครับ เอ็ม หก ประแจก็น่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับ หัวเหลี่ยม เตรียมไว้ในการ ขันล็อกยึดกับตัว โครงรถนะครับ หรือว่าหน้ากระจังรถนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปต่ออีกรอบหนึ่ง